เสียงคุ้นกันไหมครับ เสียงแห่งความสุข เสียงแห่งความอร่อย และใช่ฮะ เนี่ยคือเสียงของมันฝรั่งทอด แค่ฝานฝานมันแล้วเอาไปทอดให้กรอบ ก็ครองโลกได้ แต่สิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้ก็คือต้นกำเนิดของมันเนี่ย มันไม่ได้มาจากแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่มันเกิดจากความแค้น และนี่คือเรื่องของมัน theitstory ไปฟังกันเลยครับ thehistory เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มที่นี่ครับ ฤดูร้อนปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ซาราโตกาสปริง รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมืองซาราโตกาเนี่ยมันคือเหมือนเป็นเมืองพักตากอากาศของคนรวยๆในยุคนั้นครับ feel feel เขาใหญ่อะไรเงี้ยฮะ ซึ่งก็มีโรงแรมชื่อดังในยุคนั้นฮะที่ชื่อว่า Moon's Lake House ในร้านอาหารของโรงแรม Moon's Lake House เนี่ยมีหัวหน้าเชฟที่ชื่อว่าจอร์จครัม ซึ่งจอร์จครัมเนี่ยเขาเป็นเชฟลูกครึ่งแอฟริกันอเมริกัน แล้วก็มีเชื้อสายชนพื้นเมืองอเมริกันด้วย จอร์จครัมเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องทำอาหารมากครับ แต่ว่าก็ขึ้นชื่อเรื่องความใจร้อนและไม่ยอมคนเช่นกัน พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมฮะว่าเขาจะเจอกับอะไร ตามตำนานเนี่ยเขาคาดว่าคนที่มีประเด็นเนี่ยน่าจะคือชายที่มีชื่อว่าคอร์เนเลียส แวนเดอร์บิล ซึ่งอิตาคอร์เนเลียสเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีที่รวยมาจากการเป็นเจ้าพ่อการรถไฟและธุรกิจขนส่งเนี่ยแต่ชื่อเสียงที่นอกจากความรวยเนี่ยก็คือความพิถีพิถันและความจู้จี้จุกจิกอย่างร้ายกาจครับ ในยุคนั้นเนี่ยเมนูกินเล่นยอดฮิตคือเมนูมันฝรั่งทอดครับ แต่ว่ามันคือมันฝรั่งที่หั่นเป็นชิ้นหนาๆที่คล้ายๆเฟรนช์ฟรายในปัจจุบันครับ จะเรียกว่าเฟรนช์ฟรายแบบดั้งเดิมก็ได้ ซึ่งคุณคอร์เนเลียสเนี่ยก็สั่งเมนูมันฝรั่งทอดนี่แหละ แต่พอพนักงานเอามาเสิร์ฟให้เนี่ยเขาแค่แตะๆนิดเดียวแล้วเขาก็ส่งมันกลับครัวเลย แถมเสียงดังในร้านด้วยบอกว่าเฮ้ยมันฝรั่งเนี่ยมันหนาเกินไปแล้วก็ไม่กรอบเลย อ่ะไม่เป็นไรเชฟจอร์จครัมก็ทำให้ใหม่ฮะ แล้วพอทำจานใหม่ให้คอร์เนเลียสก็ไม่โอเคอีก บอกว่าโอ้ยหนาไป ซึ่งเนี่ยเป็นครั้งที่สอง แล้วจอร์จครัมก็เลยบอกว่า
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เขาก็เลยอ่ะเอาวะ สั่งสอนซะหน่อย จอร์จครัมก็เลยเดินเข้าครัวแล้วก็ประกาศกร้าวเลยฮะ บอกว่าเดี๋ยวดูเนี่ยจะเป็นมันฝรั่งทอดที่แกไม่มีวันลืม เขาตัดสินใจเอามีดที่คมที่สุดในร้านเนี่ยเอามาฝานมันฝรั่งเนี่ยให้บางเหมือนแผ่นกระดาษ เอาให้ใช้ส้อมจิ้มไม่ได้ ไม่กรอบใช่ไหม ไม่กรอบใช่ไหม ได้ จับไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลย เอาให้แข็ง เอาให้กรอบโป๊กเลย แล้วตบท้ายด้วยอะไรแสบๆดี ไม่ชอบแบบคลาสสิกใช่ไหม จัดไป โรยเกลือหนักๆไปเลย เอาให้เค็ม เอาให้เป็นไต ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรมากฮะ เขาคิดแค่ว่าทำให้ห่วยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เนี่ยรสชาติที่คุณคู่ควร แต่ผิดแผนฮะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับตรงกันข้ามกับที่จอร์จครัมคิดไว้ เพราะแทนที่คอร์เนเลียสจะโกรธเนี่ย เขาดัน love มันฝรั่งทอดจานนี้แบบจริงจัง เขาบอกว่าเพิ่งเคยกินของแบบกรอบแบบเนี้ย แล้วก็รสชาติแบบจัดจ้านมาก แน่นอนดิโรยเกลือไปขนาดนั้น และทีนี้นอกจากคอร์เนเลียสเนี่ยพอแขกคนอื่นๆในร้านได้ยินเสียงเคี้ยวกับกรอบๆใช่ไหม เขาก็พากันถามว่าไอ้ไอเนี่ยมันอะไร อยากลองบ้าง แล้วมันฝรั่งทอดแบบแผ่นก็ถูกเสิร์ฟในทุกโต๊ะครับ จากมันฝรั่งแก้แค้นอยู่ดีๆ ร้านก็ได้เมนู best seller ใหม่ โดยในช่วงแรกเนี่ยมันถูกตั้งชื่อว่า Saratoga Chip ตามชื่อเมืองครับ และเชฟจอร์จครัมเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้โอกาสมันลอยไปเฉยๆฮะ เพราะว่าเงินอยู่ในอากาศใช่ที่ไหนล่ะ ต่อมาเขาได้เปิดร้านอาหารของตัวเองครับ แล้วก็วางตะกร้าที่มี Saratoga Chip ไว้บนทุกโต๊ะให้เป็นของกินเล่นฟรีๆ คล้ายๆกับเวลาที่เราไปกินข้าวแล้วเขามีข้าวเกรียบกุ้งมีถั่วทอดวางไว้บนโต๊ะให้ไงครับ แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยไอ้ Saratoga Chip ก็เลยกลายเป็นของฝากขึ้นชื่อของเมืองครับ ใครมาเที่ยวก็ต้องซื้อกลับเหมือนสายไหมอยุธยา แต่ปัญหาคือไอ้ Saratoga Chip เนี่ยมันถูกขายในถุงกระดาษ หรือไม่ก็ใส่ถังไว้ ซึ่งมันทำให้เหม็นหืนง่าย แล้วก็มันแตกง่ายฮะและตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนก่อนที่มันจะกลายเป็นมันฝรั่งทอดกรอบแบบซอง หรือขนมขบเคี้ยวต่างๆ ที่อาจจะอยู่ในมือของคุณตอนนี้ ไปฟังกันต่อเลยครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ลอร่า สกัดเดอร์ ผู้ประกอบการหญิงแกร่งแห่งแคลิฟอร์เนีย ลอร่าเนี่ยคือผู้ปฏิวัติวงการซองขนมฮะ คือก่อนหน้านี้พอมันมีปัญหาอาหารเหม็นหืนในซองกระดาษใช่ไหม ลอร่าเนี่ยก็เลยลองเอากระดาษไขสองแผ่นมาประกบกัน แล้วก็ใช้เตารีดร้อนๆเนี่ยฮะรีดขอบให้มันติดกัน ซึ่งไอ้กระดาษไขสองแผ่นนี่แหละ นับเป็นถุงสุญญากาศถุงแรกของโลกฮะ นวัตกรรมนี้ทำให้มันฝรั่งทอดคงความสดใหม่และกรอบได้นานขึ้น และลอร่าเนี่ยยังเป็นคนแรกด้วยที่ตัดสินใจพิมพ์วันหมดอายุของอาหารลงบนถุงฮะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าของที่ได้กินเนี่ยจะยังอยู่ในคุณภาพที่ดี แล้วก็กลายเป็นต้นแบบของวันหมดอายุบนบรรจุภัณฑ์อาหารในปัจจุบันครับ คุณรู้ไหมครับว่าเกือบเกือบร้อยปีตั้งแต่ซาราโตกาชิฟเกิดขึ้นเนี่ยมันฝรั่งทอดแบบแผ่นมันมีแค่รสเกลือเท่านั้น และเกลือเนี่ยมันไม่ได้มาในถุงด้วย แต่มันเป็นซองเกลือเล็กๆที่มันแถมมากับถุงมันฝรั่งทอดให้ลูกค้าไปฉีกเอาแล้วก็เช็คเอาเอง แต่การปฏิวัติรสเกลือเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ มีชาวไอริชคนหนึ่งฮะที่ชื่อว่าโจสปัตเมอร์ฟี่ เขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทมันฝรั่งทอดที่ชื่อว่าเตโต้ในไอร์แลนด์ฮะ เขารู้สึกว่าการที่มันมีแค่รสเกลือมันน่าเบื่อ ก็เลยอ่ะเรามาลองทำอะไรใหม่ๆกันดีกว่า เขาก็เลยลองคิดค้นเทคโนโลยีขึ้นมา ว่าจะทำยังไงให้เราใส่ผงปรุงรสเนี่ยลงไปในถุงมันฝรั่งทอดได้ แล้วพอมันสำเร็จเนี่ยโลกของเราก็ได้ลิ้มรสกับมันฝรั่งทอดที่มีรสชาติอื่นๆเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งรสแรกๆที่เกิดขึ้นและเป็นตำนานเนี่ยก็คือรสชีสและหัวหอม และรสเกลือและน้ำส้มสายชู ซึ่งเป็นการปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่ของวงการครับ แล้วพอการใส่ผงปรุงรสมันแมสใช่ไหมแบรนด์ที่ค่อนข้างดังอยู่แล้วของชายที่มีชื่อว่าเฮอร์แมนเลย์เดาออกยังว่าแบรนด์อะไร ใช่ครับเลสก็ได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดฮะ แล้วก็ได้สร้างรสชาติที่หลากหลายมากๆแบบไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมการกินของแต่ละประเทศครับ และเลก็กลายเป็นเจ้าตลาดจนถึงปัจจุบัน Betcha can't eat just one พนันได้เลยว่ากินชิ้นเดียวไม่เคยพอ รู้ไหมฮะว่าสโลแกนสุดคลาสสิกของเลเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสาม ครับ ซึ่งเลเนี่ยนับเป็นแบรนด์มันฝรั่งทอดแบรนด์แรกที่นำคนดังมาโฆษณาครับ ซึ่งพรีเซนเตอร์คนแรกของเลเนี่ยก็คือเบิร์ตลา ซึ่งโด่งดังมาจากบทบาทของเจ้าสิงโตขี้ขลาดในภาพยนตร์เรื่อง Metro Goldwyn Mayer ในปี หนึ่งเก้าสามเก้า ซึ่งเป็นบทละครดัดแปลงมาจาก The Wizard of Oz ครับ เสียงนี้มาอีกแล้ว ใครจะไปเชื่อฮะว่าเสียงเนี่ยมีผลต่อการรับรสชาติของเราขนาดไหน นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเคยทดลองแล้วก็ค้นพบว่า คนเราเนี่ยจะรู้สึกว่าของทอดอร่อยและสดใหม่กว่า หากพวกเขาได้ยินเสียงเคี้ยวกรอบขึ้นมาในตอนที่กินเข้าไป ซึ่งไอเนี่ยแหละคือเหตุผลที่บริษัทขนมทุกที่ทุ่มเทกับงานวิจัยเพื่อทำให้มันฝรั่งทอดของตัวเองมีเสียงกรอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด และคุณรู้ไหมครับว่ามันฝรั่งทอดมันไปไกลได้ขนาดไหน มันฝรั่งทอดฮะคือหนึ่งในอาหารชนิดแรกของโลกที่ถูกนำขึ้นไปทดลองในอวกาศ โดยมันถูกส่งขึ้นไปกับกระสวยอวกาศโคลัมเบียในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ เพื่อดูว่าสภาวะไร้น้ำหนักบนอวกาศเนี่ยมันส่งผลต่อน้ำหนักอาหารยังไง และคุณรู้ไหมครับว่าแบรนด์มันฝรั่งทอดที่เรารู้จักกันดีอย่าง Pringles ไม่นับเป็นมันฝรั่งทอดครับ คือตามกฎหมายในบางประเทศเนี่ยการที่เราจะเรียกอาหารนี้ว่ามันฝรั่งทอดได้ มันต้องเป็นการเอามันฝรั่งสดมาฝานเป็นแผ่น แล้วก็เอาไปทอด แต่ Pringles เนี่ยมันทำมาจากมันฝรั่งอบแห้ง แล้วก็มาอัดเป็นแผ่นฮะทำให้ในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถเรียกว่ามันฝรั่งทอดหรือ potato chips ได้ แต่ต้องเรียกว่า potato crisps แทนครับ และเรื่องสุดท้ายมันฝรั่งทอดมันมีอิทธิพลกับชีวิตของคนเรายังไงคำตอบอยู่ที่นี่ฮะ ประเทศสหรัฐอเมริกา มีวันมันฝรั่งทอดแห่งชาติเป็นของตัวเองฮะ National Potato Chip Day ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนาคมของทุกปีครับ อย่าลืมซื้อมันฝรั่งทอดไปฉลองกันล่ะ และนี่คือเรื่องราวของมันครับ จากความหัวร้อนของเชฟที่อยากแก้แค้นกลายเป็นเมนูในตำนาน ถูกปฏิวัติด้วยถุงกระดาษขายของลอล่าสกัดเดอร์ ถูกเติมเต็มด้วยผงปรุงรสของชายชาวไอริช และกลายเป็นขนมที่คนทั้งโลกขาดไม่ได้ ใครจะไปคิดฮะว่าขนมทอดกรอบที่เรากินกันทุกวันเนี่ยจะมีเรื่องราวความเป็นมาที่ทั้งแสบ สั่น และน่าทึ่งซ่อนอยู่มากมาย แล้วคุณล่ะครับ ชอบมันฝรั่งทอดแบบไหน แบบเรียบ แบบหยักรสเกลือคลาสสิก หรือว่ารสแปลกๆ แล้วชอบเรื่องราวเหล่านี้หรือไม่ อยากฟังประวัติศาสตร์ของอะไรเป็นเรื่องต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะฮะ กดติดตามเอาไว้สำหรับวิดีโอใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องของมัน theitstory สวัสดีครับ thehistory.